ทรงเป็นพระเจ้าเหนือทุกชนชาติทรงมีอำนาจเหนือฟ้าสวรรค์ทรงบัญชาคืนวันไปตามพระทัย พระเมตตาอยู่เหนือชีวิตข้าพระองค์เป็นศิลาที่ข้าหวังพระองค์เป็นกำลังที่ข้ารอคอย พระเยซู ขอทรงครอบครองข้ารำร้องพระนามพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ข้าได้เห็น พระสิริ เป็นแผ่นฟ้า ทั่วแผ่นดิน
เป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคน และพระองค์เป็นพระเจ้าที่เต็มบริบูรณ์ไปด้วยความสถิตอยู่กับเราขออัญเชิญพระองค์ให้ครอบครองที่ประชุมแห่งนี้ใน
ที่ได้นำอธิษฐาน จะสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าและพระเจ้าพูด
ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์มีทีมงานที่รักพระเจ้า ที่เขาถวายตัวให้กับพระองค์
องค์เป็นศิลาที่ข้า พระเยซู ขอทรงครอบครองข้ารำร้องพระนามพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ข้าได้เห็น พระสิริ เป็นแผ่นฟ้า ทั่วแผ่นดิน
Let us give that clap to the one who is worthy for it, and that is Jesus Christ.
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งดังๆให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับผู้สมควรได้รับเกียรตินี้นะครับ
Only Jesus.
พระเยซูแต่เพียงผู้เดียวเนื้อหนังของคุณแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งนะครับไม่ชอบราศี
Fly around, fly around.
บินขึ้นมาทั่วห้องประชุมห้องนี้ก็ใหญ่ดีนะครับ
Hallelujah. I will sing and dance for joy. Jesus said me free.
นี่คือ บทเพลงจากใจสรรเสริญ ขอเชิญ มาร่วมร้องกันให้สุดใจ หากใครเคยหลงพลาดพลั้งผิดหวังและเสียใจมีชีวิตที่ไม่มีจุดหมาย เคยเป็นคนที่ทำความผิดมามากมาย ให้เราร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พาให้เราผ่านพ้นมันร้าย ผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่มาร่วมร้องกันให้สุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์ เข้ามา เปล่งเสียงจากใจสรรเสริญ ขอเชิญ มาร่วมร้องกันในสุดใจ หากใครเคยหลงพลาดพลั้งผิดหวังและเสียใจ มีชีวิตที่ไม่มีจุดหมาย เคยเป็นคนที่ทำความผิดมามากมาย ให้เราร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พาให้เราผ่านพ้นวันร้าย ผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่มาร่วมร้องกันให้สุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์ ให้เราร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พาให้เราผ่านพ้นวันร้าย ผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่ร้องกันในสุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์
The miracle is not because of me. The miracle is because of the name of Jesus Christ.
การอัศจรรย์ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผมแต่การอัศจรรย์ขึ้นอยู่ที่พระนามขององค์พระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยา
Hallelujah. Hallelujah.
ฮาเลลูยา
When you know who you are in Jesus,
พี่น้องที่รักเวลาคุณรู้ว่าคุณเป็นใครในพระเยซู
fear runs away.
ความกลัวจะออกจากตัวคุณ อย่าให้คนมาวางหัวมากเอ้ยวางมือบนหัวมากเดี๋ยวมันจะหัวล้านนะครับ
It is already inside of you.
พี่น้องฟังดีๆฤทธิ์อำนาจนี้มีแล้วในตัวคุณเดี๋ยวนี้ ฮาเลลูยา
Hallelujah. Nations not being impacted.
และทำไมประเทศนี้ทั้งประเทศไม่ได้รับผลกระทบผ่านทางชีวิตและคริสตจักรของ เรา
It is because we are not dying to ourselves.
พวกคำพูดและคำตอบง่ายๆก็คือว่าเรายังไม่ตายต่อตัวเราเองฮาเลลูยา
Hallelujah. Paul said like this,
อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าอย่างนี้ว่า
I am died with Christ.
ข้าพเจ้าได้ตายแล้วกับพระคริสต์
It is no longer I, but Christ who lives inside of me.
ข้าพเจ้าจึงไม่มีชีวิตอีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าฮาเลลูยา
Hallelujah.
You crucify your flesh.
เมื่อคุณได้ตรึงเนื้อหนังของคุณ
Your inner man, your spirit man starts acting.
มนุษย์นะฝ่ายวิญญาณหรือมนุษย์ที่อยู่ภายในของคุณนั้นก็เริ่มที่จะออกมานะครับวาดลวดลายได้แล้ว ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
Hallelujah. Hallelujah. The power of Christ is the nature of Christ.
และฤทธานุภาพของพระเจ้านั่นแหละคือพระลักษณะของพระเจ้าอันเดียวกัน
If there is anything that is against the mind of Christ, repent and turn, that the power of Christ, the light that is in you, will shine, that the world will see it.
พี่น้องที่รักมีอะไรที่นะครับเป็นตัวคุณที่มันต่อต้านนะครับความคิดและจิตใจที่เราจะเหมือนพระเจ้าเอาสิ่งนั้นออกไปนะครับฆ่ามันให้ตายซะเพื่อว่าชีวิตของพระเยซูและฤทธานุภาพขององค์พระคริสต์จะปรากฏในชีวิตของเราและคนทั้งโลกจะได้เห็นพระเยซูผ่านทางชีวิตของคุณ
Hallelujah. Repent and turn.
พี่น้องที่รักกลับใจใหม่และหันมาหาพระเจ้า
Repent and turn.
เข้ามาด้วยใจที่ทอม จะยอมพระองค์ทุกอย่าง หมดทั้งหัวใจ และร่างกาย โปรดนำให้ข้าเข้าใจ เพื่อเดินในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการ ของพระองค์ ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์ ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์ผู้เดียวที่ข้าวางใจ คือองค์พระผู้ไถ่ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดไป ผู้เดียวที่ข้าวางใจ คือพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดไป ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์ เพื่อพระองค์ ของพระองค์ ถวายให้กับ พระองค์
ฤทธานุภาพทั้งสิ้นมาจากพระเจ้า โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ และพระเจ้ายิ่งใหญ่ได้ทรงเทพระองค์ลงเพื่อมาสถิตกับเราทั้งหลายแล้ว ยังมีคนอีกมากมายในโลกที่รอคอยคำตอบ และฤทธิอำนาจที่จะปลดปล่อยสู่ความรอด และความสว่างในสัจธรรมความจริง บัดนี้เราทุกคนในฐานะที่เป็นคนของพระเจ้า ชีวิตใหม่ที่มีพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ภายใน เพียงเรามอบถวายชีวิตแด่พระองค์ ฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เราได้รับทางพระเยซูคริสต์นั้น จะสำแดงผ่านชีวิตของเราได้ เมื่อเราลุกขึ้นทำพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ให้สำเร็จ